ครั้งนี้จะมาสอนการใช้งาน Screwdriver รุ่น Counter ในเบื้องต้นนะครับ โดยที่ ตัวนี้นะครับ เบื้องต้นจะมีการตั้งค่าพื้นฐานมาให้โดยการนับที่ ห้า สกรูนะครับ โดยที่ผมจะทำการขันให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่ามีการแจ้งเตือน เอ็น ที เอ็น จี ทั้งที่ขันได้ปกตินะครับผม เนื่องจากว่า Screwdriver รุ่นนี้นะครับ มีการตรวจนับเกลียวนะครับ โดยที่การที่ตั้งค่าเราจะไปตั้งค่าใน การตั้งค่านะ โดยที่เราจะกดปุ่มดอกจันค้างไว้นะครับ จะเข้าสู่หน้าการตั้งค่ากดซ้ำไปครับผม โอเค ทีนี้เราจะเข้าสู่การตั้งค่าอันแรกนะครับ คือการนับจำนวนสกรูนะครับ โดยที่เราสามารถตั้งค่าให้เหมาะสมกับหนึ่งไซเคิลได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราตั้งไม่เหมาะสมเนี่ย ถ้ามันมากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะครับ มันจะส่งเสียงออกมาแจ้งเตือนถ้าการขันไซเคิลไม่ครบรอบนะครับผม ต่อไปเราจะมาดูที่ เอช อาร์ กันนะครับ เอช อาร์ โดยเบื้องต้นจะตั้งมาไว้ที่เพียง สิบสอง นะครับ ถ้าตัวน็อตของคุณมีความยาวที่มากเกินไปนะครับ เมื่อขันเกิน สิบสอง รอบขึ้นไป มันจะทำการแจ้งเตือนเป็น เอ็น จี นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเพิ่มมันได้เรื่อยๆ จนถึง เก้าสิบเก้า เลยนะครับ อันนี้จะตั้งไว้ที่ สามสิบห้า ไปก่อน ต่อไปเป็น แอล อาร์ ก็คือการขันขั้นต่ำนะครับ อันนี้ในกรณีที่สำหรับน็อตสั้นหรือว่ากลัวเกลียวมันติดหรืออะไร เราก็สามารถตั้งค่าที่ตรงนี้ได้นะครับผม โดยที่ถ้าเกลียวยาวอยู่แล้วเราอาจจะใส่ไปเยอะหน่อยก็ได้ครับผม ต่อไปเราก็จะลองทดลองการขันอีกรอบนึงนะครับ อ่ะ มาลองอีกรอบหนึ่ง โอเค เริ่ม อ่ะ นี่สามารถใช้งานได้ปกติแล้วครับ แล้วมีการขัน มีการตั้ง แอล อาร์ ไว้ก็จะสังเกตเห็นว่า มันจะไม่สามารถนับได้ถ้าการขันขั้นต่ำไม่ถึงนะครับ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนถ้าเรายังขันไม่เสร็จ โอเค เมื่อกี้น่าจะไปปิดมันละ อ่ะ เนี่ยลองแจ้งเตือนละ โอเค เราขันออกมาก่อน โอเค ต่อไปก็กลับไปที่ตั้งค่าใหม่อีกรอบหนึ่ง อันนี้ต่อไปนะครับ ถ้าในกรณีที่เราใส่ใจหรืออยากจะได้เกลียวที่แม่นยำนะครับ เราสามารถไปเลือกที่ คำสั่ง แอล อี ได้นะครับ นี่ แอล อี เริ่มแรกมันจะเป็น ศูนย์ ศูนย์ ก็คือปิดนะครับ ให้ทำการเปิดคำสั่งนี้ครับผม โอเค พอเปิดคำสั่งนี้มันจะเป็นเรื่องของระบบการนับเกลียวเข้ามานะครับผม ก็เราก็สามารถขันกับตัวที่สำหรับเทสนะครับผม อ่า นี่ได้ ยี่สิบแปด นะครับ ทำสักสามรอบครับผม ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ครับผม โอเค เราก็จะให้มันเป็น ยี่สิบเก้า นะครับ เราจากนั้นเราก็สามารถไปตั้งค่าเพื่อให้ได้เกลียวที่เหมาะสมเพื่อตรวจเช็คในกรณีที่เกิดปัญหานะครับ อย่าง เอช อาร์ เราจะถอยมาเหลือสัก สามสิบสอง อาจจะ ยี่สิบเก้า บวกลบ สองถึงสาม ก็ได้นะครับ ส่วน แอล อาร์ เราก็ตั้งสัก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ก็ได้ โอเค ต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญสุดก็คือ อย่าลืมปิดโหมด แอล อี นะครับ แอล อี เปลี่ยนจากหนึ่งเป็นศูนย์นะครับ โอเค ต่อไปแล้วก็ลองเช็คดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าสามารถทำงานได้ปกติไหม โอเค สามารถใช้งานได้ปกติแล้วครับผม และมีระบบการเช็คเกลียวที่เหมาะสมกับน็อตครับผม เพิ่มเติมจากที่ตั้งค่าไปเมื่อกี้นะครับ ในกรณีที่เรากลัวว่าเราจะมีการตั้งค่าอะไรแล้วทำให้ตัวเครื่องทำงานผิดปกติหรือไม่ได้ตามที่เราต้องการในตอนแรกนะครับ เราสามารถกดปุ่มขึ้นและปุ่มลงพร้อมกันนะครับ ค้างไว้ครับผม แล้วก็กดปล่อยมือครับ ถ้ามันแสดงให้เห็นว่าเป็น ยู หนึ่ง เมื่อกี้นะครับ คือเครื่องนี้ทำการ reset factory reset ครับทำให้การตั้งค่าของมันกลับไปยังค่าเริ่มต้นพื้นฐานนะครับ โดยที่สกรูนับนะครับ มันจะเป็น ห้า ครับผม แล้วก็ เอช อาร์ จะเป็น สิบสอง และ แอล อาร์ จะเป็น ห้า นะครับ อันนี้คือการตั้งค่าทุกอย่างจะกลับไปเป็น default ตั้งต้นหมดเลยนะครับ เพื่อแก้ปัญหาในกรณีที่เราตั้งค่าเกิดความผิดพลาด หรือเราไม่ทันสังเกตเราอาจจะไปตั้งค่าเปลี่ยนแปลงอะไรเล็กน้อยๆทำให้มันไม่สามารถทำงานได้ตามปกติครับผม